มาเส้นว่าแม่ทั้งไก่ทั้งไก่ครับผม อืม อืมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องวงไปสู้ขู่สู้คนครับผม มื้อนี้พ่อเขาว่าแม็กพากินพี่น้องโอ้ยกินไปได้ตัวนึงแล้วพี่น้อง ลืมกดครับผมลืมกดไทยโอ้ยมามาเซ่ๆนะว่าแม็ก ต่อกันเลยพี่น้อง กำลังแซ่บ <laughs> พี่น้องพลาดซอสเด็ดเลยเนี่ย ตัวบางไงบางอย่างเนี่ย โอ้ ลืมข้าวลืมข้าว อืม เกือบพัน คุณนะปลาดุกเขา โอ้ โอ้ มันติดละพี่น้อง ทางนี้บังเอา โอ้ คุณนะพี่น้อง มาเส้นว่าแม่ทั้งไก่ทั้งไก่ครับผม อืม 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 บักแซ่บเลย อืม ง่ายข้างง่ายข้างพี่น้อง กินจนจะอิ่มแล้ว อืม ผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้องครับผม ผัดเผ็ดปลาดุกใส่ ใบกะเพราหลายๆใส่เครื่องหลายๆครับผม ใส่พริกใส่พร้อม แซ่บขนาดเลย ใบกะเพราเน้นๆ บ่มีกินเลย หอมแต่ใบกะเพราพี่น้อง อืม เนื้อแน่นๆครับผม เนื้อขาวๆแน่นๆเลยเพิ่งเตือตาแซ่บขนาดพี่น้อง ใช้กับข้าวสวยเฮา โอ้ ได้การได้การ อืม นะเนื้อ ใส่ลูกโดดนะพ่อมบ่แม่นลูกโดด พริกพริกผ่าครึ่ง อืม แซ่บครับ ได้เรื่องได้เรื่อง ตัวใหญ่อีหลีปลาดุกพี่น้อง ตัวนึงเกือบโลพี่น้อง พูดแล้ว คุณนะ ตัวนี้ก็ โอ้ย ง่ายข้าง เนื้อ เน้นๆเลยพี่น้องเลย เนื้อขาวจนพูนเลย อืม มึงเด้อ บางเทื่อก็ ลืมพี่น้องเลย ลืมหน้าลืมหลังครับผมไม่ได้ว่ากันเนาะ คนเฮามันก็ผิดพลาดกันได้ครับผม บ่แม่นว่า สิได้มักง่ายได้เฮ็ดคลิปก็ได้พี่น้องเอ้ยบางเทื่อก็ มาแซ่บๆกันพี่น้อง อืม แซ่บ หม่องท้องมันนี่คักเลย ใส่กระชายพร้อมหอมกระชายขนาด เดี๋ยวบ่าวแม็กไปเริ่มกินท้องมัน เอาพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กนี่ด้วยครับผม คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับนอนหลับให้เงินหมื่นนอนตื่นให้แสนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมบ่าวแม็ก ติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้บ่าวแม็กโดยตลอดมาครับผม บ่าวแม็กดีใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแม็กเห็นทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์ครับผม สำหรับนี้บ่าวแม็ก สวัสดีครับ